สวัสดีครับ ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ผมอยากจะคุยเรื่อง หนังสือที่ชื่อว่าการกำเนิดสปีชีส์หรือ The Origin of Species ที่เขียนโดยชาร์ล ดาวินนะครับ โดยในปี 2006 นิตยสาร Discovery ได้ยกย่องให้หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือวิทยาศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล และสื่ออีกหลายเจ้าก็ได้ยกย่องให้หนังสือนี้เป็น1ใน100ของหนังสือที่นักวิทยาศาสตร์ทุกคนต้องอ่าน พอเห็นโฆษณาแบบนี้ผู้ที่ชื่นชอบวิทยาศาสตร์อย่างผมก็ไม่พลาดที่จะหยิบขึ้นมาอ่านเช่นกัน พออ่านไปสักพัก ผมต้องบอกตรงๆเลยว่าหนังสือเล่มเนี่ยอ่านยากมาก เราต้องปรับมุมมองปรับแนวคิดในการอ่านพอสมควร ก็เพราะว่า The Origin of Species ถูกเขียนเมื่อเกือบ 200 ปีที่แล้ว ในวันที่โลกยังไม่รู้จักทฤษฎีวิวัฒนาการ ความคิดของคนส่วนใหญ่ในสมัยนั้น ยังมีความเชื่อเรื่องพันธุ์แท้ ก็คือสิ่งมีชีวิตที่เป็นลักษณะแบบนั้นมาอยู่แล้ว ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตั้งแต่จุดกำเนิดโลกยันปัจจุบัน ดังนั้นดาวินต้องชี้แจงและอธิบายอะไรเยอะมาก กว่าจะเข้าเรื่องที่เป็นแนวคิดของเขาจริงๆ อย่างเช่นเวลาเขาจะอธิบายว่าทำไมเขาถึงคิดว่านกพิราบสายพันธุ์ A ได้วิวัฒนาการหรือแปรเปลี่ยนมาจากนกพิราบสายพันธุ์ B เขาจะต้องอธิบายวิถีชีวิตและการใช้ชีวิตของนกพิราบ ค่านิยมของสังคมต่อนกพิราบในสมัยนั้น ดาวินได้อธิบายเรื่องพวกนี้หลายสิบหน้ากว่าจะเข้าเรื่องว่าทำไมเขาถึงคิดว่านกพิราบสายพันธุ์ A ถึงวิวัฒนาการมาจากสายพันธุ์ B ครับ ดังนั้นการพรรณนาของดาวินในหนังสือเล่มนี้จะยืดยาวมากๆ ซึ่งมันทำให้ผมจับใจความได้ค่อนข้างยากว่าดาวินต้องการสื่อสารอะไรเป็นหลักอะไรเป็นรองกันแน่ ทำให้ผมไม่ค่อยอยากเรียกสิ่งที่ผมจะนำมาเล่านี้ว่าเป็นการย่อสรุปเนื้อหานะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมตัดออกหรือนำมาเล่าเนี่ยอะไรเป็นเนื้อหาหลักที่ดาวินต้องการจะสื่อจริงๆ เอาเป็นว่าผมไม่เรียกคลิปนี้ว่าเป็นการสรุปเนื้อหานะครับ แต่มันคือการเอาเนื้อหาที่ผมสนใจใน The Origin of Species มาเล่าสู่กันฟังละกันครับ และเพื่อความเข้าใจตรงกันนะครับ หนังสือเล่มนี้เขียนเมื่อเกือบ 200 ปีที่แล้ว ก่อนที่พวกเราจะรู้จักทฤษฎีวิวัฒนาการ ก่อนจะมีการค้นพบโครโมโซม ยีน หรือ DNA ดังนั้นหลาย ๆ อย่างในหนังสือเล่มนี้จะค่อนข้างไม่ค่อยอัปเดตนะครับ แต่ทั้งนี้ผมก็จะขอเล่าตามที่หนังสือเขียน โดยพยายามให้เนื้อหามันมีความตรงไปตรงมามากที่สุดนะครับ เริ่มต้นมาดาวินได้พูดถึงความแปรผันของสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงของมนุษย์ เขาสังเกตเห็นความแตกต่างของความหลากหลายของพืชชนิดเดียวกัน ระหว่างพืชที่เพาะปลูกในสังคมมนุษย์ กับพืชที่เติบโตในธรรมชาติ ดาวินเขาหมายความว่าพืชชนิดเดียวกันที่เราเพาะปลูกกับที่เติบโตในป่าเนี่ย ส่วนที่เราเพาะปลูกมันมีความหลากหลาย มีลักษณะกิ่งก้านสาขาที่มีความแตกต่างกันมากกว่าพืชที่อยู่ในธรรมชาติที่มีลักษณะกิ่งก้านสาขาที่เหมือนกันไปหมด จริงๆไม่ใช่แค่พืชนะครับ สิ่งมีชีวิตอย่างสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ที่ใช้ในการเกษตรก็เหมือนกัน เขาพบว่าสัตว์ที่เราเลี้ยงหรือที่เราใช้ในการเกษตรเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์มากกว่าสัตว์ที่อยู่ในป่า โดยดาวินเรียกสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ที่เรานำมาเลี้ยงหรือเพาะปลูกว่า domestic variety ซึ่งในหนังสือภาษาไทยเรียกว่าพันธุ์พื้นเมือง โดยความแตกต่างทางกายภาพของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน ดาวินเรียกว่าความแปรผัน และดาวินก็ยังพบอีกว่าความแปรผันไม่เคยหยุดลง มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ อย่างเช่นข้าวสาลีที่มนุษย์เพาะปลูกตั้งแต่อดีตอันไกลโพ้นยันปัจจุบัน ข้าวสาลียังมีการแปรผันใหม่ๆ เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา นักวิทยาศาสตร์สมัยนั้นหลายคนเชื่อว่าการแปรผันเกิดขึ้นจากความผิดปกติระหว่างปฏิสนธิ โดยมันเกิดขึ้นตอนที่สิ่งมีชีวิตยังเป็นเอมบริโออยู่ แต่ดาวินเขาไม่คิดอย่างนั้น เขากลับมองว่าการที่มนุษย์เลี้ยงสัตว์เนี่ยเขาเลี้ยงไม่เหมือนกัน แต่ละบ้านมีวิธีเลี้ยงที่แตกต่างกัน บ้านบางหลังมีอาหารเหลือล้น บ้านบางหลังมีอาหารขาดแคลน นั่นทำให้สัตว์เลี้ยงหรือพืชที่เพาะปลูก มีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน ส่วนในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต่างๆ ไม่ค่อยมีความแตกต่างกันมากนัก สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในธรรมชาติก็เลยมีพฤติกรรมที่คล้ายคลึงกันมากกว่า ดาวินจึงคิดแย้งกับนักวิทยาศาสตร์คนอื่น เขามองว่าความแปรผันไม่ได้เกิดใน embryo แต่น่าจะเกิดจากพฤติกรรมของพ่อแม่ที่แปรเปลี่ยนไปก่อนจะผสมพันธุ์ และเมื่อผสมพันธุ์กันแล้ว พฤติกรรมที่แปรเปลี่ยนนั้นก็ส่งผลให้ลักษณะทางกายภาพของลูกเปลี่ยนไปด้วย ตัวอย่างหนึ่งที่ดาวินยกมาก็คือหมาป่าครับ เราจะเห็นว่าหมาที่อยู่ในป่าเนี่ยจะมีหูตั้งตลอดเวลา โดยหูนี้เปรียบเสมือนเรดาร์คอยฟังเสียงรอบๆตัว เพื่อระวังภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวมัน แต่เมื่อมนุษย์นำหมาป่ามาเลี้ยงให้เชื่อง พอเวลาผ่านไปสักพัก มันออกลูกออกหลานมา ปรากฏว่าไม่มีสุนัขตัวไหนเลยที่หูตั้งเหมือนกับบรรพบุรุษของมัน นั่นก็เพราะว่าสุนัขพวกนี้ถูกเลี้ยงให้เชื่องมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่หรือปู่ย่าตายายแล้ว และนั่นก็ทำให้ลักษณะหูตั้งที่ต้องระแวกระวังภัยตลอดเวลา ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป สุนัขเลี้ยงทุกตัวจึงแปรผันไปเป็นหูตูบทั้งหมด หรืออีกตัวอย่างหนึ่งดาวินพบว่าเป็ดเลี้ยงจะมีมวลกระดูกของขามากกว่าเป็ดในป่า นั่นก็เพราะว่าเป็ดเลี้ยงแทบไม่มีโอกาสได้บิน เป็ดเลี้ยงใช้ขาแทบตลอดชีวิต แต่ในขณะที่เป็ดในป่ามีการใช้ปีกบินบ้างบางครั้งบางคราว นั่นก็ทำให้เป็ดเลี้ยงต้องใช้กำลังขามากกว่าเป็ดป่าทำให้มันแปรผันจนมีมวลกระดูกที่มากกว่านั่นเองครับ โดยดาวินเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Phenomenon Domestication Syndrome หรือปรากฏการณ์การเข้ามาเป็นสัตว์เลี้ยง จริงๆ แล้วในหนังสือของดาวินมีตัวอย่างเพิ่มเติมอื่นๆอยู่นะครับ สามารถลองไปหาอ่านกันได้ ดาวินบอกว่าการสืบทอดลักษณะที่แปรผันจากรุ่นสู่รุ่นนี้ มันมีกฎบางอย่างควบคุมอยู่ แต่เรายังไม่รู้จักกฎนี้ดีเท่าไหร่นัก เราแค่มองเห็น pattern ของมันเท่านั้น เช่น แมวที่มีตาสีฟ้ามักหูหนวก สุนัขไร้ขนมักมีฟันที่ไม่สมประกอบ หรือนกพิราบที่มีจะงอยปากสั้น มักจะมีตีนที่เล็ก พวกเรายังไม่เข้าใจกฎความแปรผันนี้ว่ามันคืออะไรกันแน่ เรายังต้องหมั่นสังเกตและศึกษาต่อไป แต่อย่างน้อยเราก็รู้แน่ชัดว่ามันสามารถส่งต่อจากพ่อแม่สู่ลูกได้ หรือบางครั้งก็ส่งต่อจากปู่ถึงหลาน โดยข้ามรุ่นพ่อแม่ไป และมันไม่ได้เฉลี่ย 50% ระหว่างพ่อกับแม่ด้วย เช่นพ่อเป็นกวางเขายาว ส่วนแม่เป็นกวางเขาสั้น แต่ลูกไม่ใช่กวางเขายาวกลางๆ เฉลี่ยระหว่างพ่อกับแม่ ลูกอาจจะเป็นกวางเขายาว แล้วค่อยเป็นกวางเขาสั้นในรุ่นหลานเป็นต้น ด้วยเหตุนี้ดาวินจึงบอกว่ากฎที่ควบคุมการสืบทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยมีความซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้มาก ในสมัยนั้นมีความเชื่อหนึ่งที่เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตที่เรานำมาเลี้ยงหรือเพาะปลูกทุกวันเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตพันทางที่เกิดจากการนำสิ่งมีชีวิตในป่าซึ่งเป็นพันธุ์แท้มาเลี้ยงจนเกิดการแปรผัน ดังนั้นสิ่งมีชีวิตที่เราเลี้ยงหรือพืชที่เราเพาะปลูกทั้งหมดล้วนเป็นพันทางทั้งสิ้น แล้วความเป็นพันทางคือสิ่งชั่วคราว ถ้าเรานำสัตว์ที่เราเลี้ยงหรือพืชที่เราเพาะปลูกกลับไปอยู่ในธรรมชาติ พวกมันจะแปรผันย้อนกลับไปเป็นพันธุ์แท้หรือสัตว์ป่าเช่นเดิม โดยหนังสือของดาวินเรียกพันธุ์แท้ดั้งเดิมนี้ว่าสต็อกดั้งเดิมหรือ Aboriginal Stock ดาวินไม่ได้ฟันธงว่าความเชื่อนี้ถูกต้องหรือไม่ เขาพยายามพิสูจน์ความเชื่อนี้อยู่นะครับ แต่ว่าไม่สำเร็จ เขาก็เลยไม่สามารถฟันธงได้ว่าเรื่องนี้ถูกหรือผิด แต่ดาวินก็บอกว่าถึงยังไงการพิสูจน์เรื่องนี้ก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรนัก ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าทำไมดาวินถึงพูดอย่างนั้นนะครับ แต่เท่าที่ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดู ผมคิดว่าเพราะว่าดาวินไม่เชื่อเรื่องพันธุ์แท้พันทางว่ามีอยู่จริง เขามองว่าสิ่งมีชีวิตมีความแปรผันตั้งแต่อดีตอันไกลโพ้นยันปัจจุบันทุกอย่างแปรเปลี่ยนตลอดเวลาไม่เคยหยุดนิ่ง มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะหาพันธุ์แท้ดั้งเดิมที่แท้จริง ดาวินเปรียบเทียบการหาพันธุ์แท้ดั้งเดิมว่ามันก็เปรียบเสมือนการค้นหาภาษาแรกของมนุษย์ที่เราพูดกันก่อนที่จะแตกแยกเป็นภาษามากมายอย่างทุกวันนี้ ซึ่งเขาคิดว่ามันไม่น่าเป็นไปได้ ดาวินได้ยกตัวอย่างของนักปรับปรุงพันธุ์นกพิราบในสมัยนั้น ที่บอกว่านักปรับปรุงพันธุ์สามารถสร้างนกพิราบให้เป็นแบบไหนก็ได้ตามที่เขาต้องการ เราสามารถสร้างขนแบบไหนก็ได้ในเวลา 3 ปี แต่ถ้าต้องการควบคุมลักษณะหัวและจะงอยปากจะต้องใช้เวลา 6 ปี ในสมัยนั้นนกพิราบเป็นที่นิยมอย่างมาก ทั้งเพื่อความสวยงามและใช้ในการสื่อสาร มีการเพาะพันธุ์นกพิราบที่มีความหลากหลาย แตกต่างกันตามความต้องการของลูกค้า โดยฝีมือนักปรับแต่งพันธุ์พิราบมือฉมัง ดาวินให้ความเห็นว่านกพิราบที่ถูกปรับแต่งพันธุ์เหล่านี้มีความหลากหลายมาก จนไล่ได้ยากว่าตัวไหนถูกเพาะพันธุ์มาจากพันธุ์ต้นแบบตัวไหน และถ้าเอานกพิราบเหล่านี้ไปให้นักปักษีวิทยาบางคนดู แล้วหลอกพวกเขาว่าจับได้จากในป่า พวกเขาต้องเชื่อว่านกพิราบพวกนี้เป็นพันธุ์แท้แน่ๆ และจากการศึกษานกพิราบมาอย่างยาวนาน ดาวินเชื่อว่านกพิราบพันธุ์พื้นเมืองทั้งหมดสืบเชื้อสายมาจากนกพิราบป่าหรือ Rock Pigeon เพียงชนิดเดียวเท่านั้น ดาวินเน้นย้ำความเชื่อของเขาว่าสิ่งมีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการคัดเลือกตามธรรมชาติหรือ Natural Selection และการคัดเลือกโดยมนุษย์หรือ Artificial Selection ซึ่งเนื้อหาในบทแรกดาวินพูดเฉพาะ Artificial Selection เท่านั้นนะครับดาวินได้ยกตัวอย่างพืชผักสวนครัวชนิดหนึ่งที่พบในอังกฤษและพบในประเทศที่ด้อยพัฒนากว่าในทวีปแอฟริกาใต้บริเวณแหลมกู๊ดโฮปเขาบอกว่าพืชชนิดเดียวกันนี้ในอังกฤษออกดอกออกผลให้พวกเราบริโภคได้มากกว่าในขณะที่แอฟริกาใต้กลับทำได้น้อยกว่ามากเขาบอกว่ามันไม่ใช่ปัญหาของดินหรือสิ่งแวดล้อมแต่เป็นเพราะที่อังกฤษเรามีทรัพยากรพืชสวนครัวที่มากกว่ามีสต็อกดั้งเดิมที่หลากหลายให้เราเลือกพืชต้นไหนออกดอกออกผลไม่ดีเราก็ไม่นำมาปลูกต่อซึ่งมันก็คือการคัดเลือกโดยมนุษย์หรือ Artificial Selection และมันก็จะทำให้พืชสวนครัวที่ออกดอกออกผลดีๆเท่านั้นมีโอกาสออกลูกออกหลานต่อไปจนทำให้ชาวอังกฤษมีแต่เมล็ดพันธุ์ที่แปรผันให้ออกดอกออกผลได้ดีในขณะที่ประเทศด้อยพัฒนากว่าจะขาดแคลนเมล็ดพันธุ์มีสต็อกดั้งเดิมน้อยพืชของพวกเขาไม่ได้ถูกคัดเลือกมาให้มีแต่กลุ่มที่ออกดอกออกผลดีๆพวกเขาต้องใช้ทุกเมล็ดพันธุ์ในการเพาะปลูกไม่สามารถคัดเลือกอะไรได้พืชพันธุ์ของเขาจึงออกดอกออกผลที่ด้อยคุณภาพกว่าชาวอังกฤษไม่ใช่เพียงแค่พืชครับในสัตว์ก็เช่นกันในอังกฤษมีการคัดเลือกพันธุ์ม้าที่จะนำเข้าโดยจะต้องเป็นพันธุ์ที่ดีเหมาะแก่การใช้งานเท่านั้นทั้งม้าลากจูงหรือม้าแข่งก็ต้องถูกคัดเลือกมาอย่างดีก่อนนำเข้าอีกทั้งยังมีกฎหมายจำกัดการส่งออกม้าคุณภาพดีอีกด้วยเมื่ออังกฤษมีแต่ม้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีลูกที่เกิดมาก็จะสืบทอดลักษณะที่ดีตามมาด้วยดังนั้นม้าในอังกฤษจึงถือว่าถูกคัดเลือกมาโดยมนุษย์พวกเราได้สร้างกระบวนการ Artificial Selection ไม่ว่าพวกเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามธรรมชาติของมนุษย์พวกเราจะเก็บพืชพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่มีประโยชน์ต่อเราไว้เสมอพวกเราจะดูแลมันอย่างดีหาคู่ที่ดีที่สุดให้กับมันซึ่งเป็นการปรับปรุงพันธุ์โดยไม่รู้ตัวโดยลูกหลานของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นจะไม่ถือว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยโดยที่มนุษย์ไม่อาจสังเกตเห็นหรือไม่มีใครสนใจแต่กระบวนการนี้ก็จะเกิดขึ้นอย่างช้าๆผ่านเวลาอันยาวนานจนวันหนึ่งสายพันธุ์ที่เกิดใหม่เนี่ยมีความแตกต่างอย่างชัดเจนจากบรรพบุรุษของมันมนุษย์เราถึงจะตั้งให้มันเป็นสายพันธุ์ใหม่ซึ่งก็คือสายพันธุ์ท้องถิ่นประจำเมืองนั้นๆแต่ดาวินก็บอกว่าถึงแม้เขาจะเชื่อแบบนี้แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่ใครจะจดบันทึกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆผ่านกาลเวลาอันยาวนานนี้เป็นหลักฐานสนับสนุนแนวคิดของเขาว่ามันเป็นจริง เขาได้สรุปแนวคิดการกำเนิดพันธุ์พื้นเมืองไว้ว่า สภาพการใช้ชีวิตมีผลต่อความแปรผันของสิ่งมีชีวิต เรายังไม่รู้ว่ามีกฎอะไรที่ควบคุมความแปรผันนี้อยู่บ้าง มันมีความซับซ้อนเป็นอเนกอนันต์ แต่มนุษย์เราก็มีความสามารถในการควบคุมความแปรผันนั้น ให้เป็นแบบที่เราต้องการได้ระดับหนึ่ง และสิ่งเหล่านี้ก็มีบทบาทสำคัญในการเพาะพันธุ์ทั้งพืชและสัตว์ให้กลายเป็นพันธุ์พื้นเมืองอย่างที่เรามีในทุกวันนี้ เราคัดเลือกสิ่งมีชีวิตมาตลอด ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ การคัดเลือกที่สะสมกันมาอย่างยาวนานนี้เอง คืออำนาจในการสร้างสายพันธุ์ใหม่ๆ ให้เป็นแบบที่เราต้องการ และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจในหนังสือ The Origin of Species ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ผมยอมรับว่าหนังสือเล่มนี้มีความซับซ้อนและอ่านยากพอสมควร ผมไม่มั่นใจว่าผมจะตีความได้ถูกต้อง 100% ขนาดนั้น ถ้าใครมีความเห็นเพิ่มเติมอะไร หรือตีความได้แตกต่างจากผม สามารถพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์นะครับ แต่ขออย่างเดียวพูดคุยกันอย่างสุภาพนะครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมช่างสงสัยไว้นะครับ สวัสดีครับ